สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านขอเชิญต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวด่วนเลขดังนะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคอหวยเซียนหวยหรือสายมูเตลูทั้งหลาย ไปพบกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในแวดวงหวย ไม่ว่าจะเป็นหวยในประเทศหรือหวยต่างประเทศ เราจะรวบรวมข้อมูลและอัปเดตข่าวสารให้ท่าน ให้ได้รู้ก่อนใครแบบรวดเร็วฉับไวชนิดงวดต่องวด และวันนี้ช่องของเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดหวยดังที่ไหนมานำเสนอ ขอเชิญไปรับชมได้เลยครับ สำหรับเซียนหวยหรือคอหวยหลายๆคนผมเชื่อเลยครับว่าณตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้นุ๊กบารมีมหาเฮงหนึ่งในเจ้าแม่ให้เลขเด็ดอันดับต้นๆของประเทศไทยในตอนนี้ที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ติดตามอย่างล้นหลามในวงการหวยและเลขเด็ดของบ้านเราและด้วยที่ว่าเลขเด็ดที่มาจากเจ้นุ๊กบารมีมหาเฮงคนนี้มักจะเข้าเต็มๆและถูกในหลายๆงวดทำให้เป็นที่สนใจจากคอหวยยิ่งขึ้นไปอีกและวันนี้ทางเราทีมงานข่าวด่วนเลขดังก็จะพาไปส่องเลขเด็ดใบจริงของเจ้นุ๊กในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ครับและเลขเด็ดของเจ้นุ๊กในรอบนี้จะมีตัวไหนเด่นๆบ้างว่าแล้วก็ไปดูกันเลย ล่าสุดเลขเด็ดใบน้ำเงินเจ้นุ๊กฉบับเต็มก็ออกมาแล้วนะครับโดยจากการสังเกตเลขเด่นงวดนี้จะมีสองตัวก็คือหกและแปดครับโดยจะปล่อยเลขสองตัวและสามตัวดังนี้ เลขสองตัวได้แก่หก สี่ หก สาม แปด ห้า แปด สี่ แปด หกและหก ห้าครับ ส่วนเลขสามตัวที่ปล่อยออกมาก็คือเลขหก แปด ห้าครับผมใครที่ติดตามเลขเด็ดของเจ้นุ๊กหรือใครที่สนใจในแนวทางนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ วันนี้ทางเราข่าวด่วนเลขดังขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนเลขดังในครั้งต่อๆไปวันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ